เรื่องราวของอารามลับแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตชนบทของประเทศไทย คุณครูสอนเปียโนคนหนึ่งได้พยายามที่จะช่วยเหลือแม่ชีคนหนึ่งให้กลับมาพูดได้เหมือนเดิม กับเรื่องราวที่เธอได้เจอมา ซึ่งมันทำให้เธอนั้นสะเทือนขวัญ และทำให้เธอนั้นเปลี่ยนกลายเป็นคนละคน ก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างลึกลับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่า The Serpent Song เนื้อหาในคลิปนี้มีเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่อารามแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอารามลับๆ และมีสมาชิกอยู่เพียงไม่กี่คน ซึ่งขณะนั้นมีแม่ชีที่เป็นน้องใหม่คนหนึ่ง เธอกำลังแอบมองไปที่อะไรบางอย่าง ซึ่งตัวของเธอนั้นได้เห็นในสิ่งที่ผู้ดูแลที่นี่ต้องการจะรู้คำตอบ เพราะตัวของเธอนั้นเป็นพยานได้อย่างดีในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ ตัวของแม่ชีคนใหม่ จึงถูกคุณแม่มาลีเรียกมาสอบถาม ถึงเรื่องราวที่เธอนั้นเห็นมา แม่มาลีถามว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าสองคนนั้นหายไปไหน เธอรู้อะไรก็เล่ามาให้หมด แต่ตัวของแม่ชีคนใหม่นั้น เธอก็เงียบและไม่ได้พูดอะไร ก่อนที่เรื่องราวจะย้อนไปหนึ่งเดือนที่แล้วซึ่งวันนั้นเป็นวันที่มีครูสอนดนตรีคนใหม่ ซึ่งเขาเป็นครูที่มีความสามารถด้านเปียโน เขามีชื่อว่าครูนนท์ ตัวของครูนนท์เป็นครูที่ถูกส่งมาที่นี่ เพื่อให้มาบำบัดแม่ชีหนึ่งคน ที่เธอมีปัญหาด้านการพูด เพราะว่าเธอนั้นเจอเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมา เธอไม่พูดกับใครเลย เธอจะเลือกพูดบางคำหลังจากที่เธอได้ยินเสียงดนตรีเท่านั้น และตัวของเธอจะชอบนั่งพึมพำเกี่ยวกับพระคาถาและคำที่พระเจ้านั้นสอนมา ซึ่งครูนนท์นั้นถูกส่งมาจากทางกรุงเทพ และเธอคิดว่าครูนนท์จะสามารถนำดนตรีมาช่วยเหลือแม่ชีคนนี้ได้ ครูนนท์จึงถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอครับ ซึ่งตัวของแม่ชีก็นิ่งและไม่ได้ตอบอะไร เรื่องราวได้ย้อนไปที่แม่ชีคนนั้น ตัวของเธอมีชื่อว่าลีลา ซึ่งลีลาเธอกำลังร้องห่มร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เธอได้เห็นอยู่ตรงหน้า นั่นคือเพื่อนของเธอที่ได้คิดสั้นและจบชีวิตของตัวเอง ขณะที่เธอเสียชีวิตไปแล้ว เธอยังคงกำสร้อยพระเยซูแน่น และตัวของลีลาจะชอบมานั่งสวดที่โบสถ์ แต่เธอนั้นจะไม่พูดกับใครเลย และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่คุณแม่มาลียังสอบถามกับแม่ชีคนใหม่เหมือนเดิมว่า ตัวของแม่ชีคนใหม่นั้นเห็นอะไร และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ครูนนท์เขาได้เข้ามาคุยกับตัวของลีลาในวันแรกที่ได้เจอกัน เขาได้มาแนะนำให้ลีลาได้รู้จักว่าเขาเป็นครูสอนเปียโนคนใหม่ที่มีชื่อว่าครูนนท์ แต่ตัวของลีลาไม่พูดอะไรกับครูนนท์เลย เธอเอาแต่ถือสร้อยไม้กางเขนที่เธอนั้นหยิบมาจากศพของเพื่อนของเธอ ซึ่งเหตุการณ์ที่เพื่อนของเธอนั้นเสียชีวิต ก็ทำให้เธอนั้นสะเทือนใจ จนทำให้เธอนั้นเลือกที่จะไม่พูดกับใครเลย ครูนนท์ที่รู้มาจากคุณแม่มาลีว่าตัวของลีลาจะพูดกับใครก็ต่อเมื่อเธอได้ยินเสียงดนตรีเท่านั้น ครูนนท์จึงมานั่งที่เปียโน และเขาก็เล่นเปียโนตามโน้ตเพลงที่มันตั้งอยู่ตรงเปียโน และตัวของลีลาเธอก็นึกถึงเหตุการณ์ที่เธอเคยมานั่งฟังเพื่อนของเธอเล่นเปียโนอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวของเธอและเพื่อนของเธอนั้นก็ดูมีความสุขกันมากๆและลีลาก็นึกย้อนไปในวันที่เพื่อนของเธอนั้นเสียชีวิตซึ่งตัวของลีลาก็นำศพของเพื่อนของเธอมานอนอยู่ที่ตักแม้ว่าเพื่อนของเธอนั้นจะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยร่าเริงมากๆแต่วันหนึ่งเธอกลับเลือกที่จบชีวิตของตัวเองลีลาค่อยๆนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆตามเสียงเปียโนที่เธอนั้นได้ยินและจู่ๆตัวของครูนนท์เขาก็ได้พูดถึงบทสวดของพระเจ้าที่พูดถึงว่าพระเจ้านั้นจะให้อภัยกับคนที่สำนึกผิดและคำสอนของพระเจ้าก็จะทำให้มนุษย์นั้นจิตใจสงบลงแต่จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นเพราะลีลานั้นลุกพรวดออกจากเก้าอี้จนทำให้เก้าอี้นั้นมันล้มลงกับพื้นอย่างดังแต่ตัวของครูนนท์ก็ไม่ได้สนใจและเขาก็นั่งเล่นเปียโนต่อไป ในวันที่สองตัวของครูนนท์ก็ได้พาลีลามาในห้องนี้เหมือนเดิมและนั่งอยู่ในเก้าอี้ตรงจุดเดิมครูนนท์ได้พูดถึงบทสวดของพระเจ้าต่างๆนานาที่เป็นหลักคำสอนให้กับลีลาได้ฟังเพื่อหวังว่าให้เธอนั้นจะพูดกับเขาสักครั้งแต่ตัวของลีลาเธอก็เลือกที่จะไม่พูดและเดินลุกหนีจากครูนนท์ไปแต่ตัวของครูนนท์นั้นก็มาขวางลีลาเอาไว้แต่เขานั้นไม่ได้ทำอะไรลีลาและเขาก็เดินกลับไปเล่นเปียโนเหมือนเดิมซึ่งเมื่อตัวของลีลานั้นได้ยินเสียงของเปียโนเธอก็หยุดนิ่งเมื่อลีลาได้ยินเสียงเปียโนเธอจึงพูดออกมา ว่าต่อให้เธอนั้นสำนึกผิดพระเจ้าก็ไม่ให้อภัยเธอหรอกครูนนท์จึงบอกไปว่าและความผิดของลีลานั้นคืออะไรล่ะทำไมพระเจ้าถึงจะไม่ให้อภัยซึ่งตัวของลีลาเธอฟังอย่างเดียวและเธอไม่ได้ตอบอะไรกลับไปเรื่องราวตัดมาที่ครูนนท์ซึ่งตัวของครูนนท์ที่กำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่นั้นในเงาที่มันสะท้อนแว่นของครูนนท์มันเห็นว่าเป็นมือของใครบางคนที่กำลังจับกันอยู่และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันในตอนที่คุณแม่มาลียังคงสอบถามกับแม่ชีคนใหม่เหมือนเดิมซึ่งตัวของเธอนั้นก็ได้เล่าให้ฟังต่อและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ลีลาเธอได้นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่มันทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนแบบนี้เธอได้นึกถึงกองเลือดในวันที่เพื่อนของเธอนั้นเสียชีวิตและเธอก็นึกถึงเพื่อนของเธอที่ยืนแต่งตัวตรงกระจกและหันมายิ้มให้กับลีลาและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ครูนนท์เขาได้มาแย่งสร้อยพระเยซูไปจากมือของลีลาและเขาก็เดินหนีไปซึ่งณขณะนั้นแม่ชีคนใหม่เธอก็ได้เห็นเหตุการณ์อยู่ทั้งหมดซึ่งตัวของลีลาเมื่อเธอไม่มีสร้อยอยู่ในมือเธอก็กำมือแน่นและเธอก็รู้สึกหวาดกลัวตัวเธอเกร็งไปหมดตัวของครูนนท์จึงถามลีลาไปว่าลีลานั้นจำบทสวดของพระเจ้าบทหนึ่งได้ไหมแต่ลีลานั้นก็ไม่ตอบครูนนท์จึงเอาสร้อยพระเยซูมาให้กับลีลาคืนและบอกว่าถ้าลีลานั้นอยากได้ลีลาต้องตอบคำถามเราก่อนและครูนนท์ก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆตัวของลีลาแล้วก็พูดกับลีลาไปว่าเขารู้นะว่าผู้หญิงคนนั้นนั้นอยู่ไหนถ้าตัวของลีลาต้องการจะไปเจอเธอตัวของครูนนท์นั้นจะพาไป ซึ่งเหตุการณ์นี้แม่ชีคนใหม่ก็ยังแอบมองอยู่จากทางด้านนอกของห้องอยู่เหมือนเดิมลีลาได้บอกกับครูนนท์ไปว่าตัวของเธอนั้นเคร่งในคำสอนของพระเจ้าแต่ตัวของเธออาจจะทำมันผิดพลาดไปจนทำให้เธอนั้นเกิดราคะขึ้นมาและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ลีลาเธอมานั่งสวดที่โบสถ์และสวดถึงพระเจ้าเหมือนเหมือนเดิมซึ่งตัวของลีลานั้นเธอได้นึกถึงเหตุการณ์ที่เธอกำลังดูเพื่อนของเธอนั้นเล่นเปียโนแต่ตัวของลีลาเกิดรู้สึกนึกรักใคร่เพื่อนของเธอขึ้นมาและกำลังจะเข้าไปจูบเพื่อนของเธอแต่ตัวของเพื่อนของลีลานั้นได้ถอยหน้าหนีแต่จู่ๆเธอเคยพุ่งหน้าเข้ามาและจูบกับลีลาซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆสำหรับแม่ชีที่ปฏิบัติตามกฎด้วยกันเองหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ทำการสบัดเฮกันอย่างเมามันซึ่งลีลาเธอก็เริ่มนึกถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นและสีหน้าของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปหลังจากเสร็จภารกิจตัวของลีลาก็ได้มองขึ้นไปบนเพดานห้องและเธอก็เห็นว่ามันมีไม้กางเขนนั้นแปะอยู่บนเพดานด้วยซึ่งการที่นำไม้กางเขนมาแปะไว้บนเพดานพระเจ้าจะช่วยคุ้มครองเราหลังจากนั้นลีลาก็มองไปที่เพื่อนของเธอที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าและหันมายิ้มให้กับลีลาซึ่งเมื่อลีลานึกถึงเหตุการณ์ณตอนนี้ตัวของเธอนั้นก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาและเธอก็กรีดลั่นเพราะลีลายังคงนึกถึงเหตุการณ์ที่เพื่อนของเธอนั้นเสียชีวิตด้วยการคิดสั้นและจบชีวิตของตัวเองหลังจากนั้นครูนนท์ก็เดินเข้ามาหาลีลาในขณะที่ไฟมันดับลงครูนนท์ได้ถือเทียนเข้ามาด้วยและเขาก็ได้ยื่นมือไปเพื่อปาดน้ำตาของลีลาที่มันไหลออกมาครูนนท์จึงถามลีลาไปว่าเธอนั้นชื่ออะไรเพราะตอนนี้ครูนนท์ยังไม่ทราบชื่อของลีลาลีลาเธอจึงบอกไปว่าเธอนั้นชื่อลีลาและน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาไม่หยุดจนเธอนั้นแทบจะกลั้นมันไม่ไหวและร้องไห้ออกมาหนักกว่าเดิมและเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาตัวของครูนนท์ได้บอกให้ลีลานั้นแต่งตัวตามปกติและไม่ต้องเป็นแม่ชีอีกต่อไปเพราะมันถึงเวลาแล้วที่ลีลานั้นจะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและออกไปจากที่นี่และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันในตอนที่คุณแม่มาลียังคุยกับแม่ชีคนใหม่เหมือนเดิมแม่มาลีนั้นได้บอกว่าเธอนั้นเชื่อมั่นในพระเจ้าแต่ทั้งสองคนนั้นเลือกจะทำผิดต่อพระเจ้าดีแล้วที่สองคนนั้นออกไปจากที่นี่ได้เดี๋ยวตัวของเธอจะโทรไปรายงานที่ศูนย์ที่กรุงเทพว่าครูนนท์นั้นทำสิ่งที่มันผิดร้ายแรงแค่ไหนและตัวของคุณแม่มาลีก็บอกให้แม่ชีคนใหม่นั้นออกไปได้หลังจากนั้นเธอก็โทรศัพท์ไปที่กรุงเทพและบอกว่าทำไมถึงส่งครูสอนดนตรีแบบนี้มาครูสอนดนตรีคนนี้เป็นคนที่นิสัยแย่มากๆและคนที่อยู่ในปลายสายจากกรุงเทพก็บอกว่าคุณแม่มาลีคะทางเรายังไม่ได้ส่งครูสอนดนตรีไปเลยเพราะว่าทางเรายังหาครูสอนดนตรีไม่ได้ซึ่งก็ทำให้คุณแม่มาลีนั้นอึ้งไปเลยว่าสรุปแล้วครูนนท์เป็นใครกันแน่และเขาต้องการอะไรหลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ครูนนท์เขาได้พาตัวของลีลาออกไปจากอารามลับแห่งนี้ซึ่งตัวของครูนนท์ก็ได้พาตัวของลีลานั้นเดินเข้าไปในป่าและทั้งคู่ก็หายตัวไปเลยเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน แม่ชีคนใหม่เธอได้เดินมาที่เปียโนเครื่องนั้นที่ครูนนท์นั้นเล่นและเธอก็ลองกดมันแต่เปียโนนั้นกลับไม่มีเสียงมันมีแต่เสียงกระแทกทุกครั้งที่กดลงไปเท่านั้นแต่ไม่มีเสียงโน้ตดนตรีออกมาเลยซึ่งก็ทำให้ตัวของเธอนั้นงงมากว่าตลอดเวลาที่เธอนั้นเห็นครูนนท์เล่นมันคืออะไรกันเธอจึงมองออกไปที่ด้านนอกในจุดที่ครูนนท์และลีลาเดินออกไปจากที่นี่ด้วยกันและเรื่องราวหนังสั้นก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะขอสรุปและวิเคราะห์ตามที่ผมเข้าใจนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอาร์ตอาร์ตนะครับผมแฝงไปด้วยความเชื่อหลายๆอย่างเริ่มต้นตั้งแต่ในอดีตก่อนเลยแล้วกันนะครับปมของลีลาเองตัวของเธอเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกันมากๆที่เป็นแม่ชีด้วยกันแต่เกิดวันหนึ่งความใกล้ชิดของทั้งคู่ทำให้ทั้งสองคนนั้นรักกันและมีอะไรกันและตัวของเพื่อนของเธอเนี่ยหลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองด้วยการคิดสั้นฆ่าตัวตายแต่นั่นอาจจะเป็นความรู้สึกผิดของเพื่อนของเธอที่ทำผิดต่อพระเจ้าการที่มีอะไรกับเพศเดียวกันรวมถึงตัวของเธอนั้นเป็นแม่ชีด้วยเธอได้เลือกที่จบชีวิตของตัวเองลีลานั้นช็อกมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเธอจึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคนคือมักจะมาที่โบสถ์และสวดให้กับพระเจ้าเธออาจจะมาสารภาพบาปและสวดให้ตัวเองเนี่ยพ้นผิดก็เป็นได้ซึ่งตัวของเธอนั้นอาจจะช็อกจากเหตุการณ์ที่เพื่อนของเธอซึ่งความสัมพันธ์มันก็เกินเพื่อนไปแล้วฆ่าตัวตายไปเธอจึงช็อกในเหตุการณ์นี้หลังจากนั้นตัวของแม่มาลีก็ได้โทรไปที่ศูนย์ของกรุงเทพให้ส่งครูสอนดนตรีมาเพราะลีลามักจะพูดหลังจากที่เธอนั้นได้ยินเสียงดนตรีเข้ามาซึ่งครูที่ถูกส่งมานั่นก็คือครูนนท์นั่นเองและครูนนท์ก็พยายามเกลี้ยกล่อมลีลาจนทำให้เธอนั้นสามารถคุยกับครูนนท์และเล่าเหตุการณ์ให้กับครูนนท์ได้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นครูนนท์จึงตัดสินใจที่จะพาลีลาเนี่ยออกจากอารามแห่งนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่ครูนนท์กับลีลานั้นใกล้ชิดกันได้อยู่ในสายตาของแม่ชีคนใหม่หลังจากที่ทั้งสองคนนั้นออกจากอารามแห่งนี้ไปแม่ชีคนใหม่ก็ได้มาเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้กับคุณแม่มาลีได้ฟังเธอจึงโทรไปถามศูนย์ที่กรุงเทพว่าส่งครูที่ไหนมาทำไมส่งครูแบบนี้มาคนที่กรุงเทพจึงบอกว่าครูนนท์นั้นไม่ใช่คนที่ทางศูนย์กรุงเทพส่งมาที่จริงแล้วครูนนท์เป็นใครกันแน่ทำไมเขาถึงมาที่นี่และเขาพาลีลาไปที่ไหนซึ่งตัวของครูนนท์นะครับเขาได้พาลีลาเนี่ยเข้าไปในป่าและทั้งคู่เนี่ยก็หายไปอย่างลึกลับเลยซึ่งไม่แน่ทางหนังสั้นอาจจะสื่อว่าครูนนท์เนี่ยเป็นสิ่งที่ลึกลับเป็นวิญญาณเป็นพระเจ้าหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับผมที่เขาเนี่ยต้องมาพาให้ลีลาหลุดพ้นไปจากที่นี่นั่นเองอารามแห่งนี้ก็เทียบเท่ากับว่าเป็นกรอบหรือเป็นกรงที่ขังทุกคนเอาไว้นะครับในตอนท้ายเนี่ยตัวของแม่ชีคนใหม่ที่เธอมาเล่นเปียโนแล้วเธอไม่ได้ยินเสียงอาจจะประมาณว่าสิ่งที่เธอได้เห็นสิ่งที่เธอได้ยินมันอาจจะไม่เหมือนกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้สัมผัสเองและในตอนจบที่เธอมองออกไปข้างนอกอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นสงสัยว่าด้านนอกนั้นมันมีอะไร และพวกคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นเช่นเดียวกับผมหรือเปล่า หรือคิดต่างออกไปก็ลองวิเคราะห์แชร์กันเข้ามาดูนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้น ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ